สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาดู ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอำเภอยะทานในจังหวัดมูล่านะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เฟิร์นอ่ะไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคยมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ เขาจะมีต้นสนนะคะที่ ข้างในอ่ะเขาจะเอาไปทำเขาเรียกว่า pine nut นะคะ ซึ่งมีราคาแพงมากแล้วต้นสนลักษณะจะแบบ ไม่เหมือนที่ไหน แล้วลองดูข้างล่างนะคะ คือ มันสวยมากเหมือนอยู่มาดากัสการ์เลยค่ะ วิวสวยมากตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูตรงข้างล่างนะคะว่า ต้นสนเนี่ยพอจะมีไอ้ pine nut อะ หล่นเหลืออยู่ไหมอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้เป็น pine nut แบบธรรมดา ส่วนอันนี้จะเป็น pine nut ที่แบบมีเม็ดข้างในอะค่ะ แต่เนี้ยเหมือนเขาเอาเม็ดออกแล้วเนี่ย เขาแกะออกแล้ว
ค่ะทุกคนชาวบ้านแถวนี้นะคะ ก็จะเก็บ pine nut ไปขาย ราคาส่งนะไม่รู้แต่ว่าราคาที่ขายตามตลาดนะคะ เริ่มต้น 2,700 บาทต่อกิโลนะคะ 2,700 ถึง 4,300 บาทค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มา หยุดกันอยู่ที่ หมู่บ้านนะคะ บนเขาเลยแล้วก็เดี๋ยวบาบ้าจะให้เราดูอะไร
Ver ver aynı ne hepsini versin. Kim içerse neyse. Gel. Kolay gelsin abi. Turkish people is they play this we call okay.
อันนี้ก็คือเครื่องดื่มขนม เหมือนร้านขายของ ขนมตอนเด็กๆนะคะ แล้วก็ขายไม่ได้เลยบุหรี่นะคะ ผู้ชายในหมู่บ้านเขาก็จะเล่นโอเคกันนะคะ ทุกคนเป็นการละเล่นชนิดหนึ่งของคนตุรกี
ค่ะที่นี่นะคะเขาก็จะใช้ฟืนในการทำความร้อนแทนแก๊สนะคะ เพราะว่าประหยัดพลังงาน เครื่องดื่มที่นี่ก็จะขายถูกกว่าในเมืองนะคะ ของว่างเนี่ยก็จะเป็น toast นะคะ เป็นชีส toast ใส่ซูจุก ใครหิวก็สามารถจะกินได้นะคะ
เนี่ยใช้ระบบโบราณเลยนะคะเนี่ย
เจ้าของร้านนะคะก็น่ารักมากก็พาเรานะคะมาดูถึงข้างในเลยนะคะ บริการดีมากเลยถามเอานู่นไหมเอานี่ไหมยกนู่นมาให้กินยกนี่มาให้กิน ถ้าสมมติว่าเรานะคะบอกกับเจ้าของร้านนะคะ ว่าเราไม่มีตังค์ร้านไหนก็ได้นะคะ คนตุรกีเนี่ยบอกว่าช่วยด้วยหิวข้าว คนตุรกีนะคะ จะรีบพาคุณไปกินข้าวทันทีเลย หรือว่าคุณซื้อของร้านเขานะคะเขาก็จะมาถามว่า ดื่มนั่นไหมดื่มนี่ไหมเขาไม่ได้ถามเพื่อเป็นมารยาทแต่ว่าเขาจะให้เราดื่มจริงๆค่ะ
ใครมาตุรกีต้องเรียนรู้ในการเล่นโอเคนะคะทุกคน
Yok öyle olmaz. Şöyle önce şey yapacaksın. Dök hepsini.
ร้านคาเฟ่ที่มีการเล่นโอเคนะคะ คุณจะเห็นได้ในทุกๆที่ของตุรกีเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใดภาคใดก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นการละเล่นโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้ชายตุรกีเลยค่ะ เฟิร์นอยู่ตุรกีเข้าปีที่ 15 แล้วนะคะ ก็ยังไม่เคยลองเล่นวันนี้เป็นวันแรกเลยค่ะ ที่จะลองเล่นค่ะ
Gel.
เป็นการเรียนคณิตศาสตร์นะคะ ให้เด็กๆไปด้วย
Ver.
Teşekkür ederim. Koy.
Sağ ol abi, sağ ol. 14, 14, 14. Tamam.
Herkes öyle oluyor.
Ha şöyle şimdi bak.
Çeşitli oyunları var. Daha fazla alanlar var.
Şöyle 5. Mert al bunları bak sen.
Beş hakikaten.
Tayland'a gittin mi hiç?
Yok ben ne yere gidiyorum?
Duydun mu?
Duydum canım şimdi.
Duydun mu?
Gidemedik. Bir yer yurt dışına hiç gitmedim ben ya.
Gitmedin mi?
Kıbrıs'ta olan vardı. Yanına gideceğim, gidemedim bak sen.
Şimdi bir saniye. Bu neydi?
Çıtır muz
Çıtır muz bu.
Ha.
ama
Senin markete koysak satar mı ona bakalım. Tamam mı? Bunu Tayland'dan getirdim ben.
กล้วยไส้มะขามนะคะ
Gel abi tat. Herkese tattıralım.
Yok tek tek. Allah Allah. Tek.
Kuru muz. Bu kuru muz abi.
Nasıl bir şeymiş?
Heh. Nasıl?
Bak ya. Tabii canım.
Ben de. Sen tattın mı?
Bu zaten güzel. Şimdi kurutulunca da daha güzel olmuş ha.
Güzel mi? Nasıl?
Tayland'dan geldi bu. Kurutulmuş muz.
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคนตุรกีเนี่ยกินยากมากๆ โดยเฉพาะคนในชนบทนะคะ เขาจะไม่ค่อยเปิดใจรับอะไรที่มันแปลกๆนะคะ เนี่ยแค่เขาลองกินนะคะ ก็ถือว่าแบบดีใจมากแล้ว ถึงจะมีบางคนนะคะที่ปฏิเสธนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่นะคะก็เขาก็ลองชิมดูแล้วเขาก็บอกอร่อยค่ะ
Tayland'dan geldi bu. Koca Tayland'dan getirdik bunu. Ha? Gel. Şöyle vereyim de. Kuru muz. Yok mu? <laughs>
Bunlar da kurumuz ya. Allah Allah. Tayland'dan geldim.
Evet.
Bu satamadık ama.
Satacağız. Markete koyacağız sizin markete. Satar mı satmaz mı bakıyoruz.
İyi bakalım.
Şöyle al bakalım bakayım. Sen de sonra tadar. Heh. Şöyle. Sosunu yiyor sonra atacağım. Şekerli şunu. Muz ya, bildiğin muz ya. Bakalım tadına. Heh. Hadi iyi günler. Rastgele size. Hadi. Kolay gelsin. Sağ ol. Bu demir hindi var ya, demir hindi. Okan nasıl gidiyor? <laughs>
Oyuncular hazır. <laughs>
Hı.
คนพื้นที่นะคะก็มีน้ำใจนะคะ แล้วก็น่ารักมากจะพาเราทัวร์หมู่บ้านนะคะ ทุกคนดูลูกวัวเฮ้ยน่ารัก <laughs> เป็นแบบลูกวัวไงลูก
ขาวเหรอ
อือฮึเป็นขาว
อีเน็กเหรอ
ใช่ครับ ดูน้องวัว โผล่หน้าออกมาทักทายน่ารัก บ๊ายบาย <laughs> ที่นี่คือชนบทแบบแท้ทรูเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทางฝั่งตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเป็นฝั่งตะวันออกของตุรกีอ่ะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
Stay like this.
What is this?
Tütün.
อ๋อ ใบยาสูบค่ะทุกคน ยาสูบที่เขาเก็บมานะคะ แล้วเขาก็จะเอามาวางอยู่ในตะแกรงแบบนี้ 3 วันนะคะ ได้กลิ่นใบยาสูบเลย ร้อนมาก โอ้ย เหมือนเตาอบ นี่ใบยาสูบทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ดู อันนี้คือแห้งแล้วค่ะทุกคน เขาก็จะเอามาไว้ในนี้นะ
Şimdi bu tütün Mustafa bu sene kaç para diyorlar abi?
Abi kimse 75 diyor, kimse 80 diyor.
Kilo. Kilo.
Ben belli kilo.
Kilo 75-80 lira.
160 บาท หรือ 140 150 บาทนะคะ
Ben de içmiyorum da. Şimdi bu kalite kalite. Şimdi bu birinci kalite mi? Daha ben ha yok ha. Önceden biliyorum birinci kalite, ikinci kalite.
Aa ya. Eskiden nasıl oluyor? Birincisi ayrı koltuklar belki de.
Ha, aynen gelirdi adam şeyleri sokardı.
Ha. <laughs>
Balyaları değil mi?
Evet.
<laughs>
ค่ะเจ้าของร้านนะคะก็พาเราไปดูการตากใบยาสูบแบบดั้งเดิมนะคะ แบบร้อยเอาใบร้อยแล้วก็ตากแขวนคล้ายๆพวงมาลัยเลยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นการตากแบบเก่านะคะ ก็จะคุ้นๆนะคะว่าที่ประเทศไทยเนี่ยก็ตากแบบนี้เหมือนกันนะคะ ดั้งเดิมเนี่ยพันธุ์ของใบยาสูบจากประเทศไทยก็ได้มาจากตุรกีก็คือใบยาสูบ Turkish นั่นเองค่ะ
ดู ได้
But this one is do like this. So it's dry there.
เออ
Bu tütün nereden geliyor ki? Ta aşağıda mı?
Aha daha
Ha, ta aşağılarda. Ha.
aşağılardan bak şu tarafta var.
ตรงนู้นเขาบอก อ่ะ เราขึ้นรถมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอน้องกับพี่โอคันไปเข้าห้องน้ำนะคะทุกคน เมื่อกี้บ้าบ้าไปจ่ายค่าน้ำ แล้วเขาไม่ยอมเอาเงินนะ คนตุรกีเป็นอย่างนี้จริง เวลาเขาคิดว่าเราอ่ะเป็นแขกนะคะ เขาไม่ว่าเขาจะขายอะไร เขาก็จะไม่เอาเงินเราเนี้ย อุ้ยน่ารักประทับใจมาก เขาก็แบบเจ้าของคาเฟ่เขาก็พาเราไปเดินดูวิถีชีวิตเขาข้างบนค่ะ ก็คือแบบเนี่ยประทับใจอีกแล้ว ไปที่ไหนก็มีแต่ความยินดีต้อนรับนะคะ ใจดีนะคะ ใจดีมาก ใจดีด้วยใจ แล้วเขายิ่งเห็นแบบเราเป็นต่างชาติอย่างเงี้ย เขาก็จะโอ้มาเลย มาเมื่อไหร่มาเลย ยินดีต้อนรับเสมอ ทุกคนนะจะส่วนใหญ่ ไม่รู้ว่าทุกคนหรือเปล่า แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ไปเจอนะคะ ก็ประมาณ 99.99% ที่ไปก็คือเป็นแบบนี้กันทุกคนเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปสถานีต่อไปกันเลยค่ะทุกคน Is it nice?
อืม ฝาด
Not ready yet.
มัน ready แล้วแหละ
No, no.
โอ้ยฝาดมาก แต่มันหวานนะคะ มันหวานหวานเลยอะหวานหวานกรอบเลยแต่ฝาดแบบ <laughs> เอียดเลยอะเหงือกเอียดเลยอะ ดูดู เขาเรียกว่า
Ne?
ลูกแพรป่าโอ้โหอันนั้นยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ เลย
Not ready this one.
ฝาดพยาค่ะ <laughs> ไม่น่าเลย ดูทุกคนคะอุ้ยลม ไม่เหลือเลยโอ้มีเม็ดหนึ่งมีเม็ดหนึ่ง มีเม็ดหนึ่งเฮียเฮีย เฮียเฮีย
Too small.
It's okay.
But
Wait, still green อะ
yeah. They said still early.
ค่ะมาถึงตอนนี้นะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่า pine nut เนี่ยเอาไว้ทำอะไร pine nut นะคะมีรสสัมผัสเหมือนถั่วนะคะ แต่ว่าจะมีความหวานติดติดปลายลิ้นมีความมันนะคะ เขาก็จะเอาไปใส่สลัด เอาไปใส่โดม่านะคะ ใส่ข้าวยัดไส้ต่างๆนะคะ มันจะทำให้อาหารมีรสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ
นี่นะคะ ทุกคนนี่ก็คือทะเลสาบนะคะ เป็นเหมือนเขื่อนเขาไม่ใช่ บูบารัชใช่ไหม อันนี้คือเขื่อนนะคะ เหมือนเขื่อนเมืองไทยเลยอะ โอ้โห จะมาดำน้ำเหรอเนี่ย <laughs>
ตรงนี้เป็นลึกหรอไกล
ลึกมาก แค่ตรงนี้ก็ลึกแล้ว โอ้ซาซาน
Bunun daha büyükleri de var. 10 kilo, 15 kilo.
อืม
Her gün geliyor mu?
Yok, her gün gelmiyoruz ya. Ben bugün geldim.
Daha bugün yakaladın mı?
Daha 3-5 defa geliriz ya.
Sen yakaladın mı? Sen ne kaç kilo yakaladın abi?
Abi 3 kilo falan ya.
Bak bunun içinde de var bak.
อ้าวküçük.
Bunun nesi nasıl iyi oluyor? Kızartma mı? Şey mi?
Kızartması iyi oluyor.
Kızartma.
คุณลุงนะคะบอกว่าคุณลุงไม่ใช่คนแถวนี้นะคะ แต่ว่าเป็นคนที่อยู่จังหวัดข้างเคียงก็มาเที่ยวแถวนี้นะคะ บอกตามตรงว่าถึงจะอยู่ในจังหวัดนี้นะคะ <laughs> ก็ไม่เคยที่จะมาเที่ยวที่นี่ อันนี้เป็นการแวะข้างทางนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ในอำเภอยะทานะคะ ยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ก็เดินทางไปสถานที่ต่อไปนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าทางขวามือเนี่ยคือโรงไฟฟ้าถ่านหินของอำเภอยะทานั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าในตุรกีนะคะ มีทรัพยากรถ่านหินเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใน จังหวัดมูล่าเนี่ยก็มี เขานะคะที่เขาขุดเอาถ่านหินเหมืองถ่านหินขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะค่ะทุกคนจะเห็นทางด้านซ้ายมือนะคะมันเป็นรางนะคะที่เขาจะนำเอาถ่านหินลำเลียงเข้ามายังโรงงานนะคะแล้วก็เราเดินทางมาประมาณ1กิโลนะคะห่างจากโรงไฟฟ้าเนี่ยก็จะมาที่มาวีเกิลนะคะแปลว่าทะเลสาบสีฟ้านั่นเองค่ะแต่ว่าชื่อเต็มๆเขานะคะจะเรียกว่าคูลดาเกเลติแปลตรงตัวว่าทะเลสาบที่มีชื่อว่าเขาแห่งเถ้าถ่านนั่นเองค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงมาวีเกิร์ลกันแล้วนะคะ เป็นทะเลสาบ พิฆาตทะเลสาบ แห่งความ
Maldives, hani Maldives.
มัลดีฟแห่งความตาย หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เพราะมันไม่มีสิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีเลยนะคะถ่านหินเวลามันเผาไหม้เป็นไฟฟ้าปุ๊บมันจะเหลือเป็นเถ้านะคะ เป็นขี้เถ้าแล้วเสร็จแล้วอ่ะพอมันเป็นขี้เถ้ามาจำนวนมหาศาลมากเขาเอาไว้ไหนเขาเอามาไว้ที่นี่เลยค่ะทุกคน คือที่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า แหล่งรวม เถ้าถ่านหิน ฉะนั้นเถ้ามันเป็นสีขาว มันก็ทำให้น้ำมันเป็นสีเหมือนแบบทะเลมาลดีฟเลยอะค่ะ เนี่ยนะคะ สีฟ้าฟ้าแบบฟ้าสะท้อนแสงมาแต่ไกลเลยค่ะ
ทุกคนจะเห็นนะคะว่ารอบทะเลสาบเนี่ยเขาจะกั้นลวดหนามเอาไว้เพื่อที่จะป้องกันนะคะไม่ให้คนหรือสัตว์บริโภคน้ำในทะเลสาบแห่งนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นอันตรายมากๆเลยค่ะใครมาที่นี่นะคะก็ต้องแวะมาปิกนิกมาถ่ายรูปนะคะเพราะว่ามันเป็นสีฟ้าสวยมากๆเลยค่ะทางด้านฝั่งตรงข้ามนะคะเราก็จะไปเจอกับหมู่บ้านร้างเนี่ยคือเคยมีผู้คนอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ แต่ว่าหลังจากที่ได้สร้างโรงงานถ่านหินแล้วก็เอาพวกขี้เถ้าเนี่ยมาทิ้งตรงนี้นะคะมันก็จะทำให้คนที่เนี่ยใช้น้ำไม่ได้นะคะเขาก็ได้ย้ายออกไปหมดเลยค่ะหมู่บ้านแห่งนี้นะคะชื่อว่าเมยิสถานอยู่มาเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะคะที่เนี่ยถูกเรียกว่าหมู่บ้านผีสิง จริงๆมันไม่มีผีค่ะแค่ไม่มีคนอยู่เท่านั้นเองแล้วก็เคยมีหนังผีนะคะมาถ่ายทำภาพยนตร์ที่นี่ด้วยค่ะค่ะวันนี้นะคะขอจบคลิปไปดื้อๆนะคะจากที่นี่เลยนะคะก็เป็นที่สุดท้ายที่เรามาเยือนละค่ะก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ